วันก่อน คุณหมอโอภาสพุทธเจริญหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิก
โรงพยาบาลจุฬา
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสภากาชาดไทย
อืม อืม
ออกมาฟ้องสังคมว่าไปเจอผู้ติดเชื้อโควิดบางคนมีประวัติเข้าบ่อนในกรุงเทพ
บ่อนในกรุงเทพย้ำนะบ่อนกรุงเทพนะไม่ใช่บ่อนระยองจันทร์นะ
เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็เอาข้อมูลจากปาก
หมอโอภาส
คุณหมอโอภาสพุทธเจริญไปถามลุงป้อม
เรื่องบ่อนกรุงเทพอืม
เรื่องคุณหมอโอภาสระบุว่า กรุงเทพมีบ่อน
เออ
และ มีคนติดเชื้อจากบ่อน
ค่ะอยากรู้ไหมลุง
ท่านว่าไง
อยากรู้ไหมไปฟังดีกว่านะคะว่าท่านรองนายกพลเอกประวิตรตอบอย่างไรเชิญค่ะ
เล่น
นายแพทย์โอภาสโพสต์เฟซนะครับว่า สืบประวัติคนติดเชื้อโควิดว่ามาเล่นบ่อนในกรุงเทพครับ
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบต้องต้องไปถามนายแพทย์โอภาสดูนะถ้าเขารู้รู้ก็ต้องมาบอกสินะ
แต่ว่าบ่อนบ่อนนี่ก็คือกำชับ
ก่อนเราไม่ไม่มีมีแล้วเราไม่ความจริงแล้วเราก็มันผิดกฎหมายนะเป็นเรื่องของตำรวจท้องที่นะที่จะต้องดูแล
จะมีแบบว่าพวกแบบลักแก๊งลักลอบเปิดอยู่แบบรู้กันเป็นวงภายใน
ก็ต้องเป็นเรื่องของตำรวจนะผมจะทำยังไงฮะ นะครับต้องต้องเรื่องตำรวจท้องที่จะต้องดูแลไม่ให้มี นะ โอเค
ก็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  ถ้าจะถามเรื่องนี้ต้องไปถามคุณหมอโอภาสเจ้าของข้อมูล
ที่บอกบ่อนกรุงเทพอะติดเชื้อมาจากบ่อนกรุงเทพอะ
ประเด็นที่สอง ถ้ารู้ก็ต้องมาบอก
อืม
จะได้จัดการ
ใช่เพราะบ่อนมันผิดกฎหมายอยู่แล้วและที่สำคัญเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องดูแล ยังมีไหมคะบ่อนถ้ามีก็แจ้งมาแล้วกันนะคะเอานับจากวันนี้แล้วกัน
แจ้งใคร แจ้งใคร
ไม่แจ้งรายการเราก็อ่านกันไปเรื่อยๆไงเราเราทำอะไรไม่ได้หรอกอืม
โอเค ในคราวเดียวกัน นักข่าวก็ถามอีกถามเรื่องแรงงานเถื่อนที่ลักลอบเข้ามาตามชายแดน
อ่าใช่
ยังมีอยู่หรือไม่เอากันอยู่หรือเปล่า
อืม อยากรู้ไหม
จัดการกันอย่างไร
อืม ฟังชัดๆนะคะท่านรองนายกตอบอย่างไรคะ
ตามแนวชายแดนได้รับรายงานเพิ่มขึ้น
ก็ไม่ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ใช้กำลังทหารเพิ่มมากขึ้นนะก็ ก็ ความจริงเราก็ทำมานานแล้วนะเรื่องนี้ แล้วเรื่องระบาดเนี่ยแต่ว่า ก็ ก็เป็นที่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดเดียว แล้วก็เรื่องที่จังหวัดระยอง ที่เราจะต้องดูแลให้มากขึ้นประชาชนต้องให้ความร่วมมือกับทางรัฐให้มากขึ้นเนี่ยนะครับ ครับ
เป็นห่วงเรื่องโรงพยโรงพยาบาลสนามไหมคะเพราะว่า
ไม่เป็นห่วงนะก็ก็โอเคแล้วนะก็โอเคแล้ว
เอาละครับเขาโอเคแล้วนะ
อืม ค่ะหมาย
บ่อนกรุงเทพไม่มี แรงงานเถื่อนก็ไม่มี
อืม สถานการณ์อย่างนี้ยังกล้าจะบีกเหรอเนี่ยอยากจะรู้จริงๆอยากจะรู้จริงๆจนวันนี้ขนาดเนี้ยลุกลามขนาดนี้ยังกล้าจะมีอีกไหม
ก็วันก่อนเขาจะไปจับที่แจ้งวัฒนะเลย
เอาวันนี้แล้วอ่ะนับวันนี้แล้วอ่ะนับวันนี้แล้วอ่ะ
เออ ถ้า